เที่ยวไปตะ
Okay, let's go.
วันนี้มาพบกันนะครับ ep สองนะครับ ep หนึ่งทำไปเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ นี้เป็นเวลา นี่สี่ดีสี่จะตีห้านะครับ เราจะเดินทางไปงานแต่งนะครับ ที่จังหวัดตรัง เราจะไปไหนอะ
งานแต่งค่ะ
นี่เราจะออกกันแล้วนะครับ ไปดูกันนะครับว่าถึงตีเท่าไหร่ เดี๋ยวไป เจอ
Let's go.
ไปเจอกันกลางทางนะครับ ไปเลยนะครับทุกคน
Let's go!
สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลากี่นาฬิกาครับคุณเกต
เจ็ดนาฬิกา
ตอนนี้ตีเจ็ดนะครับ เราถึงจังหวัดตรังแล้วนะครับ เราขอขอแวะกิน
ติ่มซำ
ติ่มซำสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับนี่เราอยู่ในร้านกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารออาหารนะครับ สั่งไปเรียบร้อยแล้ว น้ำแล้วนะครับ
ได้นะ
หมดแล้วนะครับทุกคน คนเดียวใครจ่าย เราจะเดินทางไปบ้านเจ้าสาวกันต่อนะ เหลืออีกไม่ไกลแล้ว เรามาส่งที่เราถึงบ้านเจ้าสาวแล้วนะครับทุกคน
ไป
ไปดูกันเลยสวัสดีครับ หลังกลับมาจากงานมาครับ ก็สลบไปเลยนะครับเมื่อกี้ นี่เรามาเที่ยวคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวมาดูดูดูบรรยากาศกันเลยทุกคน
เพราะว่าได้ดูหนังเรื่องนึงนะครับหนังเพลง
ชนแก้ว
นี้มา
เอาอนุมาดิเอาอนุมา
ทำเร็วหน่อย ไหนลองชิมดู
เขาให้กินของเธอก่อนค่อยมากินของเขา
ทำไมอ่ะ
โอ้โห ชิมของตัวเองแล้วมาหยิบอันนี้ เพื่อ
อร่อยมาก อร่อยอร่อยจริง
ให้กินของตัวเอง
Okay, let's go.
เที่ยวไปตะ